สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาอีกแล้ว พร้อมกับสูตรเลขนำโชคเล่มใหม่จ้า แล้วก็ในคลิปเนี่ยเราก็จะมีแนะนำเลขนำโชค แล้วก็สถิติของเล่มที่แล้วนะคะ พร้อมกับแจกฟรีของงวด 16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็เลขนำโชคราคาเล่มละ 100 บาทนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยจ้า เล่มนี้สถิติค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะแอดมินแนะนำให้ได้นำเลขที่ได้เนี่ยไปเป็นคู่มือในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูรายละเอียดในคลิปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto234 นะคะ อันนี้คือโฉมหน้าของเลขนำโชคเล่มใหม่นะคะ สีม่วงสดใสเลยนะคะ เล่มเก่าเนี่ยก็จะใช้จนถึง 16 พฤศจิกายน ก็คืองวดที่จะถึงนะคะ เดี๋ยวแอดมินมีแจกฟรีให้เนอะของงวด 16 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนงวดใหม่ของเลขนำโชคเนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ 1 ธันวาจนถึง 16 พฤษภาคมนะคะ 2565 ในราคาเล่มละ 100 บาทนะคะ ข้างในสูตรเลขนำโชคเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ 2 อาจารย์เนอะก็คืออาจารย์เลขนำโชค แล้วก็สูตรของอาจารย์แม่นจริงนะคะ VIP เนาะแล้วก็หน้าปกก็จะมีเลขกำลังวันมาให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถิติของเล่มที่แล้วกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็เล่มใหม่เนี่ยมีการปรับ รูปแบบใหม่เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายคลิปเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของ เล่มที่ผ่านมาเขาก็จะในเล่มเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสูตรดับมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสูตรดับเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังเนาะเรามาดูสูตรเกิดกันก่อน มีงวด 1 มิถุนายนนะคะ หวยออก 972 ข้างล่าง 45 เนาะก็ของเขาเนี่ยของอาจารย์เลขนำโชคก็มันจะเป็นแกนบนล่างนะคะ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยเนาะก็งวดนี้ให้ 54 มานะคะ เข้าข้างล่างเนาะแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเลขเคลียร์10 หน่วยนะคะ มีทั้งหมด 5 สูตร ก็จะเคลียร์แบบ ถ้าผิด1สูตรแล้วเหลือเลขเท่านี้ ผิด2สูตรจะเหลือเลขเท่านี้ ผิด3สูตรก็จะเหลือเลขเท่านี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะไปเข้าตรงผิด1สูตรนะคะ ข้างล่างเข้า45เนาะแล้วก็ทีนี้เรามาดูของอาจารย์แม่นจริง VIP นะคะเขาก็จะแยกครึ่งเลยเนาะซ้ายเป็นของข้างบน ขวาเป็นของข้างล่างเนาะก็อันนี้เนี่ยข้างล่างให้เข้า45นะคะ ตรงโครงสร้างเด่นล่าง45นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของงวด 16 มิถุนายนนะคะ พับให้เห็นกันชัดๆไปเลย 16 มิถุนายนหวยออก 861 นะคะ อันนี้ให้เข้า 6 วิ่งข้างบนนะคะ แล้วก็วิ่งข้างล่างก็เข้า มี 7 นะคะ เลขรองเนาะ แล้วก็ 2 ตัวเนี่ยจะมาเข้าตรงผิด 1 สูตร เข้า 17 ข้างล่างนะคะ แล้วก็ผิด 1 สูตรก็จะได้เข้า 16 ข้างบนนะคะ ต่อไปเป็นของอาจารย์แม่นจริงนะคะ ให้เข้าเลขรองแค่ 1 เนาะ แล้วก็เข้าเลขการวิ่ง 7 โอเค ต่อไป ของงวด 1 กรกฎาคมนะคะ ให้เข้าเลขรอง 2 นะคะ แล้วก็ผิด 1 สูตรก็จะได้ 1 7 2 ตัวบนตรงๆนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นแม่นจริง VIP ให้เข้าวิ่ง 1 เนาะข้างบน แล้วก็ให้เลขรองวิ่ง 2 มานะคะข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาวงกันต่อนะคะ ของ ต่อไปงวด 16 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาวงกันไปพร้อมกันเลยเนาะ ข้างบนออก 725 ข้างล่างออก 70 เนาะ อันนี้วิ่งไม่เข้านะคะ 2 ตัวไม่มาเลยเนาะ งวดนี้สงสัยจะหลุดแฮะ อ่ะ มีผิด 10 นะคะ มี 25 มาให้ โอเคเลย แล้วก็ผิด 2 สูตรได้ 07 มาเนาะ หวยออก 70 โอเค สำหรับอาจารย์แม่นจริงนะคะ 725 กับ 70 มีแค่เข้าเลขกันนะคะ เลข 5 แค่นั้นเอง งวดนี้ไม่ค่อยเด่น โอเค ผ่านนะคะ งวด 1 สิงหาคมนะคะ หวยออก 261 กับ 69 เข้าวิ่ง 2 มี 2 มี 1 เนาะ 261 61 กับ 69 ไม่มาเนาะ ก็มี 16 มี 69 นะคะ แล้วก็ดึงลงมา โอเค ต่อไปเป็นของอาจารย์แม่นจริงนะคะ ก็มีเข้าเลขรองแค่ 1 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวมี 16 เนาะ หวยออก 61 ก็เข้าเหมือนกัน เลขเด่น 1 2 ตัวให้ 16 มา แล้วก็โครงสร้างเด่นล่างมี 96 ด้วยนะคะ อันนี้แม่นล่างค่อนข้างจะโอเคนะคะ ต่อไปของงวด 16 สิงหาคมนะคะ หวยออก 750 ข้างล่าง 23 ให้เข้าเลขรอง 3 เนาะ แล้วก็มีคู่ชุดบนล่างนะคะ มี 32 มาให้นะคะ ก็เข้าล่างนะคะ อันนี้ จากสูตรเลขเคลียร์ 10 หน่วยนะคะ มี 2 3 มาให้เนอะ เข้า 2 ตัวเลย โอเค แล้วก็มี 05 ตรงผิด 1 สูตรนะคะ โอเค ต่อไปเป็นของ อาจารย์แม่นจริงนะคะ ให้เข้าเลข 3 ข้างล่างนะคะ มีคู่ชุด 32 มาให้นะคะ โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะคะ เลขกันเลข 3 นะคะ ค่อนข้างโอเคนะคะ ต่อไปของงวด 1 กันยายนนะคะ หวยออก 475 ข้างล่าง 79 นะคะ หวยออก 475 ข้างล่าง 79 โอเค มีตรงนี้มี 57 นะคะ แล้วก็มี 79 ผิด 10 นะคะ ให้ 79 มาด้วยเนาะ โอเค แล้วก็วิ่งของอาจารย์แม่นจริงนะคะ วิ่งข้างล่างข้างบนเข้าเลยนะคะ 75 กับ 79 มี 2 ตัว 79 มาให้นะคะ ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ มีเด่นมีรองให้มา ของอาจารย์แม่นจริงรู้สึกว่าจะแม่นกว่าของสูตรเลขนำโชคข้างบนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของงวด 16 กันยายนนะคะ 935 กับ 90 เข้าวิ่ง 3 เนาะ มี 2 ตัวให้ 35 มาด้วยนะคะ แล้วก็มี 3 ตัวถูกไหม ไม่ถูกนะคะ มี 09 มี 35 นะคะ 35 งวดนี้เขาจับเด่นเลยนะคะ ก็เข้าเนาะ ส่วนอาจารย์แม่นจริงนะคะ มีเข้าเลขรองนะ 90 แค่นั้น แล้วก็ข้างล่างมี 35 มาให้นะคะ ก็เข้าข้างล่างด้วยนะคะ โอเค ต่อไปงวด 1 ตุลาคมนะคะ หวยออก 171 กับ 83 นะคะ 171 กับ 83 อันนี้ไม่เข้านะคะ ก็มี 17 มาให้เนาะ แล้วก็มี 7 7 มี 38 นะคะ ผิด 30 เนาะ ส่วนของอาจารย์แม่นจริง 171 ตรงนี้ไม่เข้าเนาะ ข้างล่าง 83 มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ งวดนี้หลุดนะคะ ต่อไปงวด 16 ตุลาคมนะคะ หวยออก 372 กับ 38 ให้เข้าวิ่ง 3 นะคะ บ่นว่าไม่เข้านิดหน่อยนี่เข้าแล้วนะคะ โอเค โอ้ 372 อันนี้ให้ 732 อันนี้เข้าโต๊ดนะคะ ว้าว อันนี้มีเข้าโต๊ดนะคะ 372 เนาะ ให้ 732 มา โอเค เรามาดู 2 ตัวเนาะ 72 กับ 38 มีไหมเอ่ย มี 27 มาให้นะคะ แล้วก็มี 38 มาให้เนาะ โอ้ วันนี้เลขนำโชคค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ของอาจารย์แม่นจริงนะคะ ก็จะเป็นข้างบน 372 มีแค่เลขรองที่เข้า 2 ข้างล่าง 38 นะคะ มีไม่เอ่ย มี 3 อ๋อ แต่ไม่มี 38 นะคะ 2 ตัว โอเค ต่อไป ของงวด 1 พฤศจิกายนนะคะ หวยออก 037 ข้างล่าง 95 นะคะ หวยออก 037 ข้างบนเนาะ โอเค อันนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ 5 เลขรองเท่านั้นเอง 037 กับ 95 ให้ 59 มานะคะ แล้วก็มี 37 ด้วย ผิด 20 เนาะ โอเค ต่อไปข้างบนนะคะ มี 7 เนาะ แล้วก็ข้างล่างนะคะเป็น 95 มีไหมเอ่ยไม่มีนะคะของอาจารย์แม่นจริง โอเคต่อไปนะคะส่วนที่สำคัญก็คืองวด 16 พฤศจิกายนนะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนที่เราไปดูเรามาดูเลขดับของเขาก่อนเนาะว่าสถิติเลขดับเป็นยังไงบ้าง ก็เลขดับของอาจารย์แม่นจริงนะคะอย่างงวด 1 มิถุนายนเนาะ หวยออก 972 กับ 45 ดับคู่ข้างบนเนี่ย ก็ 72 อันนี้ดับไม่อยู่นะคะส่วนข้างล่าง 45 ไม่มีนะคะอันนี้ดับอยู่นะคะ อันนี้ดับอยู่เนาะส่วนวันที่ 16 มิถุนาหวยออก 861 นะคะ 61 มีไหม 61 ไม่มีดับอยู่นะคะ แล้วก็ 17 มีไหม 17 ก็ไม่มีก็ดับอยู่นะคะโอเคเลย ส่วนวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะหวยออกข้างบน 17 อันนี้หลุดนะคะแล้วก็ 29 อันนี้ดับอยู่นะคะ ต่อไป 16 กรกฎาคมนะคะ 725 25 มีไหมอันนี้ดับอยู่นะคะข้างบนแล้วก็ข้างล่าง 70 ก็ดับอยู่นะคะส่วน 1 สิงหาคมนะคะหวยออก 61 กับ 69 นะคะข้างบนมี 61 ไหมไม่มีดับอยู่นะคะข้างล่าง 69มีอันนี้หลุดนะคะ 69 เนาะเราไม่เอาเนาะ โอเคต่อไปของงวด 16 สิงหานะคะ 50 ก็ดับอยู่นะคะไม่มี ส่วน 23 อันนี้ก็ดับอยู่นะคะเลขดับของอาจารย์แม่นจริงนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะถ้าดูจากสถิตินะคะถ้าลูกค้าเนี่ยมีเลขแบบในใจสัก10ชุดเนี่ยลูกค้าลองเอาเลขดับของอาจารย์แม่นจริงเนี่ยไปตัดได้นะคะก็จะเหลือเลขน้อยชุดลงเนาะก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นแอดมินก็ชอบนะคะค่อนข้างโอเคเลยเลขดับเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเลขดับของ งวด 1 กันยายนนะคะ 75 มีไหม 75อันนี้ไม่อยู่นะคะแล้วก็ 79งวดนี้ดับไม่อยู่ทั้งคู่เลยนะคะ 1 กันยาส่วน 16 กันยานะคะ 35 ข้างบน 35 ไม่มีดับอยู่นะเนี่ยข้างล่าง 90 มีไหมไม่มีก็ดับอยู่เช่นกันนะคะ 1 ตุลานะคะหวยออก 71 ข้างบนเนาะมีไหมอ้าวมีดับไม่อยู่แฮะ แล้วก็มี 83 อันนี้ดับอยู่นะคะ ส่วน 16 ตุลาคมนะคะข้างบน 72 เนาะมีไหมเอ่ยไม่มีอันนี้ดับอยู่นะคะแล้วก็ 38 38 ก็ไม่มีอันนี้ดับอยู่นะคะค่อนข้างดูง่ายนะคะเพราะเขาแยกบนล่างมาแล้วก็แบบ เรียง ง่ายเลยส่วน16คน1พฤศจิกายนนะคะหวยออก 37 ข้างบนมีไหม โอ้อันนี้ดับไม่อยู่เสียใจเลยเนาะข้างล่าง 95ข้างล่างดับอยู่นะเนี่ยไม่ต้องเสียใจกันไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลขดับของอาจารย์แม่นจริงงวด 16 พฤศจิกาเลยดีกว่าค่ะ ก็ตามกันเลยเนาะ ก็ให้ดับนะคะมี 06 07 15 16 นะคะ 2 4 2 5 3 3 3 4 นะคะ 4 2 4 3 5 1 5 2 นะคะ 6 0 6 1 7 0 7 9 นะคะ 8 8 8 9 9 7 9 8 นะคะ อันนี้คือดับข้างบนนะคะ ให้เลขทั้งหมดมาทั้งหมด 20 ชุดนะคะ ก็เอาไปตัดได้เลย ต่อไปดับคู่ล่างนะคะ ก็จะเป็น 0 5 0 7 1 4 1 6 นะคะ 2 3 2 5 3 2 3 4 ค่ะ 4 1 4 3 5 0 5 2 6 1 6 9 7 0 7 8 และ 8 7 8 9 9 6 9 8 นะคะ ทั้งหมด 20 ชุด เอาไปลองตัดกับตัวเกิดที่ลูกค้ามีดูนะคะ แอดมินว่าสถิติค่อนข้างใช้ได้นะคะ ถ้าดูมา โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลขเกิดของเลขนำโชคของงวด 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็แอดมินส่วนใหญ่เนี่ยก็จะดูตรงแถวๆนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาก็ให้เลขเป็นเลขเด่น 5 มานะคะ 2 ตัวให้เลขรองเป็น 6 กับ 5 นะคะ เด่นที่สุด 5 เนาะ แล้วก็คู่ชุดบนล่างนะคะ มี 53 54 57 59 63 64 67 69 นะคะ และก็ 3 ตัวนะคะ มี 053 063 354 364 957 967 259 269 นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ถ้าสมมุติสูตรถูกต้องทั้งหมดก็จะได้เลขออกมาทั้งหมด 8 ชุด มี 0 6 0 8 1 6 1 8 2 5 3 6 5 6 5 9 นะคะ ส่วนถ้าผิด 1 0 เนี่ยจะได้เลขมา 24 ชุด โอเค ได้ 10 19 23 26 28 34 38 45 46 47 57 58 59 67 68 79 89 นะคะ แล้วก็ถ้าผิด 2 สูตรจะได้เลขออกมา 13 ชุดก็คือ 01 02 03 07 09 24 27 29 35 37 39 48 49 นะคะ ที่อ่านให้ฟังเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านบอกว่าแบบเหมือนตัวหนังสือมันเล็กเนอะมองไม่ค่อยชัด แอดมินก็เลยบอกให้ฟังนะคะ โอเค ต่อไปของอาจารย์แม่นจริง VIP นะคะ ก็ให้เลข 3 ตัวเลขเด่นมามี 2 3 4 นะคะ แล้วก็ดึงเด่นสุดๆก็คือเลข 2 นะคะ 2 ตัวคู่เด่นข้างบนเนี่ยเป็น 2 5 2 7 2 8 2 1 4 5 4 7 นะคะ แล้วก็คู่รองของเขาเนี่ยเป็น 3 5 3 7 3 8 นะคะ แล้วก็ 3 1 4 8 4 1 เนาะ โอเค ต่อไปมาดูข้างล่างของอาจารย์แม่นจริงนะคะ ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีคู่ชุดมาให้ด้วยก็คือ 05 01 07 02 55 51 57 52 65 61 67 62 85 81 87 82 นะคะ แล้วก็มีเด่น 3 ตัวนะคะ มี 0 มี 5 มี 6 เนาะ ถ้าเด่น 0 มาเขาให้ 01 07 02 ถ้าเด่น 5 มาให้ 51 57 52 และถ้า 6 มาให้ 61 67 62 นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเลขนำโชคของงวด 16 พฤศจิกายนนะคะ ลูกค้าลองตามดูนะคะ งวดนี้ และเราก็มาดูของเล่มใหม่กันนะคะ ซึ่งเล่มใหม่เนี่ยแอดมินก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะจะตัดไอ้ตรงนี้ออก ไอ้ส่วนตรงนี้จะไม่มี ก็คือเลขเคลียร์10หน่วยเนี่ยเขาจะตัดออก ก็จะเหลือแค่ตรงนี้และก็ของแม่นจริงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะคะ ของเล่มใหม่เนาะ โอเค ก็สมมุติเป็นของงวด 1 เมษายนแล้วกันเนาะ งวด 1 เมษายน นี่ อ่ะ ดูของเดิมเทียบกันไปเลยนะคะ ของเดิมเทียบกันไปเลย อันนี้ของเดิม อันนี้ของใหม่ ของใหม่เนี่ยเขาก็จะดึงมาแต่ตรงนี้นะคะ นี่เด่น5ตัวเนาะ เด่น3ตัว เด่น2ตัว แล้วก็เด่นสุดๆ1ตัวนะคะ คู่ชุดบนล่างเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็3ตัวมาอยู่ตรงนี้ เขาจะไม่มีในส่วนนี้นะคะ ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ส่วนอาจารย์แม่นจริงข้างล่างเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ มีบนฝั่งนี้เนาะ แล้วก็มีล่างฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็ยังมีเลขดับให้เหมือนเดิมนะคะ ของเล่มใหม่ มีเลขดับด้วยเหมือนเดิม โอเค ก็จบเรียบร้อยนะคะ สำหรับการทำสถิติเลขนำโชคของเล่มที่ผ่านมานะคะ คือเล่มปกสีน้ำตาลนี้เนาะ ก็ถ้าลูกค้าก็ติดตามค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ของเลขนำโชคเนาะ เพราะว่าราคาก็ไม่แรงมาก ราคาเล่มนั้น100 บาท ใช้ได้ถึง 12 งวด ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ให้เลขเนี่ยเอาไปเล่นได้ง่ายนะคะ สถิติก็ใช้ได้นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ เลขนำโชคเล่มใหม่มาแล้วนะคะ ของเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะคะ ก็สั่งซื้อกันได้เหมือนเดิมนะคะ ช่องทางเหมือนเดิมของร้านเรา Lotto234 ค่ะ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อีก 2 วันหวยออก เนาะ ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวสถิติเลขนำโชคนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ